ค่าแมตช์ มา ชำระด้วยฮะค่าแมตช์ยังไม่ให้ก็มาชำระด้วยนะฮะทั้งสี่ทีมเลยนะฮะ นี่มาประกาศปุ๊บก็มาเลยครับแหมนี่คือ พวกเราครับอยู่ด้วยกันมาหกสัปดาห์แล้ว รู้รู้เลยว่าทำอย่างไรครับ ทุ่มไปครับแมทริกทุ่มไปดูออก ออกจังหวะนี้จะได้ทุ่มขึ้นไปโดยพงพันธ์หมายเลขแปดสิบของเดอะแมทริก ทุ่มเข้าในทันทีโดนเตะออกมาครับ ด้านหลังกองหลังของแมทริกขึ้นไปใหม่ ที่หมายเลขสี่อนุกูลอนุกูลคืนหลังอ่ะ ออกไปด้านซ้ายโอ้โหแรงครับ แรงจังหวะนี้เอาไม่อยู่ครับ ธีรวัฒน์ครับหมายเลขเจ็ดจับไม่อยู่ได้ทุ่มมาทุ่มมาที่กองหน้าเลยฮะกองหน้าของทางแมทริกคือชาญชัยหมายเลขเจ็ดครับ ตรงนี้ได้ลูกยกไปผ่านกันเลยไปแล้วอนุกูลไปแล้วแล้วเข้าเข้ามาในสุรจิตทำไง ยังได้บอลแต่ว่ายิงเข้าไปเนี่ยมันจะเคาะมาอีกทีหนึ่ง ไม่ได้แล้วลูกนี้ โดนพัดบิด จัดโด่งมาจังหวะนี้ไปใหม่โดยพงพันธ์ออกด้านข้างตัดมายิงเลยนุกูลยิงลูกนี้สุดยอดเลยครับ โอ้โหยิงแรงมากครับอนุกูลหมายเลขสี่ โอ้โห
สนามที่สี่ ไทยลีกสตรี รอบรองชนะเลิศนัดที่สี่ถึงแปด ราชกองหญิงเอาชนะทีมและทีมโอ ปพัฒนวิถีทางการ แปด โอและเจ็ด ปพัฒนวิถีชานนท์ สนามที่สี่ ไทยลีกสตรีรอบรองชนะเลิศนัดที่สี่ถึงแปด ราชกองหญิงเอาชนะทีมโอ ปพัฒนวิถีทางการแปดโอและเจ็ด ปพัฒนวิถีชานนท์
นะ ท่านใดที่ต้องการที่จะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับระเบียบการระบบการแข่งขันของฟุตบอลที่จะมีขึ้นในสนามนี้ครับเป็นระบบดิวิชั่นนะฮะ แบ่งเกรดตาม ฝีมือมารับระเบียบการและรายละเอียดต่างๆได้ที่จุดเครื่องเสียงตรงนี้นะฮะ ท่านใดที่จะไปนำไปศึกษาแล้วก็ ส่งทีมเข้าแข่งขัน มารับเลยครับมารับกันเลยนะฮะ ตอนนี้ ทุ่มผิดครับ ไม่ถึงครึ่งโหลครับครึ่งโหลเมื่อกี้ยิงมาหนึ่งศูนย์นี่โอ้โหตาข่ายแทบทะลุเลยฮะ จังหวะนี้ด้านหลังของฮอบบี้ขึ้นมาที่เคาะมา มาอยู่ที่ลิขิตครับลิขิตเสียบอลไปเสียบอลไปจังหวะนี้ หาบอลไปได้เรื่อยๆครับทางนักบิดคืนหลังยิงลูกนี้ไม่เข้าประตูครับ สุรกิจครับหมายเลขสิบเอ็ดได้ยิงแต่ว่าลูกนี้มัน ห่างประตูไป ผู้รักษาประตูของฮอบบี้จะ เล่นขึ้นมา บอลมาทุ่มสั้นครับเข้ากลางมาแตกไปได้ลิขิตหมายเลขแปดครับให้ลูกนี้แรงเกินไปโดนฉลับออกไป ได้ทุ่มมาทุ่มมาที่ปริญญา ปริญญาส่งขึ้นมาให้ลิขิตโดนกระแสนิดหนึ่งแต่ยังได้อยู่ครับด้านหลัง
สนามที่สี่
โดน
ชาย หกสิบปี
ครับ
รอบรองชนะเลิศสนามที่สี่ศูนย์เก้า พันวิทูลสุชยาจากโกเพชร ชนผู้ลงมาอยู่สนามที่หนึ่ง ของผู้ตัดสินคุณวินค่ะ สนามที่สี่ ชายหกสิบปี รอบรองชนะเลิศสนามที่สี่ศูนย์เก้า พันวิทูลสุชยาจากโกเพชร ชนผู้ลงมาอยู่สนามที่หนึ่ง ของผู้ตัดสินคุณวินค่ะ
โอ้เสมอเลยครับธานีฮอบบี้ยิงเข้าไปครับตีเสมอได้ด้วยหมายเลขแปดครับลิขิต โอ้โหยิงดีเหลือเกินครับเมื่อกี้ยิง โอ้โห นะ หนึ่งเท่าครับมาอีกแล้วครับฮอบบี้แต่ว่าลูกนี้โดนปิ้นออกไป ทุ่มเข้ามาทุ่มมาลูกนี้โหม่งต่อมา โอ้โหได้ลูกตรงนี้สันติภาพพามาแต่โอ้โหไม่มีอะไรกันไหลต่อไหลชนกันครับ คงพันยิงเข้าไปก็ยังติดอยู่ที่สันติภาพออกมาเป็นลูกแบ็คครับ ผู้รักษาประตูของนักทีมครับ นพพล วางไม่ดีโดนตัดได้เลยลิขิตจังหวะนี้ยิงอัดเลยครับอัดอนุกูลออกข้างไป คุณออกมา ขึ้นมาหาตัวได้ไหมชาญชัยหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ตรง กองหน้า คู่กับปริญญาแล้วก็ลิขิตทุ่มบาวิ่งเข้ามาโม่งได้ครับ เบาไปนิดครับออกบอลเร็วทันทีมาที่พงพันธ์พงพันธ์ไปแล้ว โอ้ ฟาวแล้วครับผมไม่ฟาวได้ยินเสียงนกหวีดด้านฝั่งนู้ เอาย้อนให้ครับ มาที่พงพันธ์โดนชนแต่ว่าดูเหมือนจะไปได้ผู้ตัดสินก็เลยปล่อยให้เล่นต่อไปครับ ส่วนด้านหลังครับ กระแทกเข้าไป ให้ไป ทางซ้าย ลูกปูนครับโยนยาวทันทีลูกปูนลูกนี้ โอ้ทำให้เพื่อนบอกได้ครับโอ้หมายเลขสิบเอ็ดครับวิ่งเข้าไปมงออกมาสุภกิจ ที่ชันชัยของฮอตดี ชันชัยคืนหลังมาให้ลิขิตจิ้มเข้ากลางก็นี่ลิขิตคืนหลังไปป้ายมาอีกทีมาอยู่ที่ นายชาญชัยครับชาญชัยโอ้โหนั่นเลยก็จะไปได้ครับชาญชัยคืนหลังมาเสียบอลไปจังหวะนี้ ดึงบอลต่อออกมาด้านข้างครับ ให้มาที่อนุกูลนี่จังหวะที่จะ ยิงนั้นโดนขวางบอลออกข้างไปฮะแต่ได้ทุ่มมา ธีรวัฒน์ทุ่มมาทุ่มมาที่พงพันธ์พงพันธ์ขาที่หนึ่งโดนตัดเลยครับเอาชาญชัยได้ลูกหลบมาได้ครับชาญชัยรอดูเพื่อนเติมว่าถึงไหนครับโอ้โหลอดขาโดนไม่ผ่านมาลิขิตจังหวะนี้ ขึ้นมาตรงเริ่มชิ่งครับ โอ้โห โอ้โหย้อนไปนิดครับชาญชัย เป็นจักรยานเลยนะครับลูกนี้ พงพันธ์ พงพันธ์ให้มา พงพันธ์แปะไปโดนเตะออกมาเลยครับ ฟาวครับฟาว วิญญาหมายเลขสิบเก้าตันทีมครับฟาว แมทริกได้ลูกนี้ จังหวะไม่ตั้งใจที่ยิงเลยฮะ เป็นพักดีบ้างทำไงครับพักดีไหลมาที่วิญญาวิญญาเคาะเข้าในไม่ถึงชันชัยโดนดักได้แมทริกดักได้โดนลูกนี้เออหายใจให้มาอีกแล้วแต่ว่าย้อนไปครับ เล่นบอลแรกที่ดีทั้งคู่เลยฮะทั้งสองทีม ขึ้นมาใหม่แมทริกได้ลูก ได้ลูกนี้โยกมาที่พงพันธ์โดนตัดเสียบอลด้านข้างลูกนี้หาบอลมาจังหวะนี้โอ้ยิงแล้วสันติภาพครับหมายเลขสิบสามซ้ายไม่ถนัดแต่ว่ายิงจนได้แต่ว่าเบาไปครับทุ่มไปที่บุญญาบุญญา ปล่อยตูเข้าได้จับได้โดยลิขิตลิขิต วนสามร้อยหกสิบองศาเลยวนอีกรอบหนึ่งผ่าบอลเสียบอลไปได้ฟาวครับ แล้วก็ฟาวเลยครับปิยะหมายเลขเจ็ดครับโดนทำฟาว ตรงนี้อยู่ที่ แมทริกครับหมายเลขแปดสิบพงพันธ์ พงพันธ์ ดูลงไปไม่มีอะไรครับตรงนี้ปล่อยออกไปเลยฮะ ผู้รักษาประตูเป็น บุญชัยสวดมนต์ครับหมายเลขหนึ่ง บุญชัย เป็นแบ็กเองแล้วโยนมาให้บุญญาจับไม่อยู่โดนยกคืน ยกไปฝั่งนู้นก็ออกไปเลยฮะ หนึ่งต่อหนึ่งครับ ฮับบีด กับแมทริก แมทริกได้ทุ่ม ทุ่มเข้าไป ไม่ถึงสุรจิตแล้วโดนเสียบอลไปให้มาที่ปริญญาคืออุ้ไล่สั้นกันเลยครับลูกนี้ปริญญาแก้ไขได้หรือเปล่าครับยิงเข้าไปโดนสุรจิตครับโอ้โหทำฟาวเลยครับปริญญาหมายเลขสิบเก้า เตือนเลยฮะ ถ้าปล่อยไปเหลืองเลยครับลูกนี้นะฮะ เหลืองแรกของฮับบีเป็นหมายเลขสิบเก้าครับปริญญา เป็นคู่ที่สองครับ ยิงสองคนเลย ยิงข้ามยิงกันดีไม่ผ่านกำแพงครับ มาที่พงพันธ์ที่พงพันธ์โอ้โหจะหลุดสองกันโดนแย่งมาได้กินแย่งมาแล้วก็จะแย่งยิงแย่งได้ด้วยครับจังหวะนี้พาบอลไปตัดบอลมา โอ้โห ยิงอีกทีหนึ่งก็ยังบล็อกได้ครับผู้รักษาประตู ไปอีกแล้วแมทริกยิงไม่ได้โดนที่จะสวนเร็วยังครับ พอไม่ได้นี่แล้วก็เดินกลาง แย่งกันอยู่ลูกเลยมาที่พงพันธ์ยัดเข้าตรงกลางเตะบอลมาแล้วไถมาด้านข้างจนได้ครับฮับบี ตามติดอยู่นั่นแหละโอ้โหไม่ปล่อยเลยครับ แม่กดดันอยู่เรื่อยเลยลูกนี้ยกไปด้านหน้าประตูของทางฮับบีไม่มีเลยครับ บุญชัยได้ ปล่อยบอลออกจากมือออกมาที่หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ
สนามที่สี่นักกีฬาอิ โก้รองชนะเลิศที่สี่หนึ่งศูนย์ นักกีฬามีจ่าจากได้เหรียญทอง ดรรัสโซลิงจากทีมไทยแลนด์ กับดรศิลปินภูทร สนามที่สิบเอ็ด นักกีฬาสกีโก้รองชนะเลิศที่สี่หนึ่งศูนย์ ไทยมีจ่าจากได้เหรียญทอง ดรรัสโซลิงจากทีมไทยแลนด์ กับดรศิลปินภูทร
ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกแล้วคู่นี้ แมทริก เจอกับฮับบีแมทริกได้ทุ่ม
สนามที่สามนักกีฬาสกีโก้รองชนะเลิศที่สี่หนึ่งศูนย์
ทุ่ม
ทัศนีโอโรเซจาก ซี เอช เอ กับจินนิกาชานีจากได้เหรียญทองคำ กับดรศิลปินอภิวัฒน์ สนามที่สามนักกีฬาสกีโก้รองชนะเลิศที่สี่หนึ่งหก ทัศนีโอโรเซ และจินนิพาชานีจากได้เหรียญทองคำ กับดรศิลปินอภิวัฒน์
ไปดูต่อครับ โอ้โหลูกนี้เท้าแล้วครับเป็นลูกได้ของฮับบี อ่า ฮับบี แรงมากครับตรงหลังเนี่ยโอ้โหในแมตช์ที่แล้ว นะ ลูกนี้เป็นลิขิตเป็นที่ตีเสมอให้ทีมได้ครับหมายเลขแปด โอ้ให้ปริญญายิงโอ้โหลูกนี้กระดอนมาเข้าเท้าสู่อันดับเจ็ดทีมมาถึงลอดขามาได้ยิงโอ้โห เซฟไม่ได้ครับบุญชัยสวดมนต์ โอ้โหปัดบอลออกเฉยเลยลูกนี้ โอ้โห แต่ได้วางบอลเข้าไปโดยนุกูลหมายเลขสี่ครับ ลูกเรียบมายิงทันทีลูกนี้ยังสกัดออกได้ครับ ได้ลูกทีครับสำหรับแมทริก ตอนนี้เป็นได้ทุ่มนะ ทุ่มไป ไม่มีอะไรครับยังออกไป ทุ่มอีกทีนะ ทุ่มไปข้างในโบกต่อมาโอ้ตรงกลางเลย มันแม่นมากครับยิงโดน กระดอนออกมาเลย ไปดูอีกฝั่งครับทุ่มมานั่นทวัฒน์โป่งไม่ถึงด้านหลังยัดเข้าไปใหม่เอาพอบีบได้แล้วครับได้จังหวะนี้ออกฝั่งไหนไหลต่อมาด้านข้างเข้ากลางมาชาญชัย อ่ามีฟาวครับ โอ้ยังไม่ทะลุครับลูกนี้ ไปไม่ไกล มาปะทะกันนะมาที่ที่หน้าประตูของทีมเดอะแมทริก ทีนี้แจมแบ็คครับ ให้มาด้านข้างเข้ามาที่ขวัญใจครับขวัญใจเข้ากลางมาหลอกโอ้โห ลูกเดียวทะลุมาที นุกูลเข้ามาตรงกลางเสียบอลเหมือนกันครับ โดยยิงไหลจังหวะนี้ บังครับปริญญาบังบังอยู่มาที่ชาญชัยพลิกลูกนี้ยิงเอาแล้วสองหนึ่งครับ โอ้โห กลับตัวยิงได้สวยครับชาญชัยหมายเลขยี่สิบเอ็ดของฮับบี นี่ฮะตัวจะเสียประตูเมื่อกี้สุดท้าย แซงแล้วฮะ โอ้โหรางวัล ผู้จัดการของเราเอารางวัลมาอีกแล้ว มีเยอะแยะทีเดียวครับ อ่า
สลิงที่นั่งแฟนฟุตบอลเสวี ระหว่างสำนักงานที่สุดแห่งสอง พิศวเจ กับสิงห์ภูพาน เอฟซี สปอนเซอร์เจ็ดหมื่น
อ่ะฝากด้วยนะครับกับทางด้าน Bowin arena Football League ของเรานะฮะ ลีกสำหรับเจ็ดคนนะนะชิงเงินรางวัลนะฮะรวมๆแล้วเนี่ยห้าแสนเลยนะ ครับนะครับแหมจะส่งดิวิชั่นด้วยกันนะฮะ ไปตามฝีมือตามจริงเลยนะครับเก่งๆก็ขึ้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งครับ เล่นบอลไป ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับออกกำลังกายก็ลงมาเล่นในส่วนของ ดิวิชั่นห้าดิวิชั่นหกเป็น
และนักเรียน
แล้วขณะนี้ที่กำลังแข่งขันอยู่นะก็มีการบันทึกวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอ full match นะฮะลงนะฮะก็เดี๋ยวจะลงกันในช่องทางของ YouTube แล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่เพจของ Bowin Arena ก็เราก็จะไปดูกันได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปซึ่งจาก นะฮะ การถ่ายทอดวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งต่างๆนะแบบนี้นะครับ เราก็จะดูกันอย่างเป็นทางการกับในลีกของ Bowin Arena Super League นะซึ่งเราจะแข่งขันกันในวัน จันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันพฤหัสตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น การแข่งขันที่เกิดขึ้นแต่ละทีมสามารถขอเวลาการแข่งขันได้นะว่าสะดวกวันไหนบ้างนะครับ นะฮะกฎกติกาตอนนี้นั้นเราทำมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็มาขอรับกฎกติการายละเอียดไปศึกษาหรือว่าไปช่วยประกอบการตัดสินใจว่าอยากจะส่งทีมเข้าสนุกกับเราหรือเปล่านะ นะฮะก็มาขอรับรายละเอียดได้ที่โต๊ะกรรมการและ ข้างสนามเลยนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้นะครับการจบลีกนะจบการแข่งขันทุกดิวิชั่นนะหลังจากเรามอบถ้วยมอบเงินรางวัลมอบรางวัลต่างๆให้กับทุกทีมแล้วนะครับเราจะมีงานกินเลี้ยงนะฮะเราจะมีงานกินเลี้ยงนะให้กับทุกทีมฟรีนะครับจะเป็นโต๊ะจีนอย่างดีนะรวมถึงเราจะมีคอนเสิร์ตนะฮะ จากนักร้องชั้นนำนะวงดนตรีรวมถึงหมอลำนะฮะ แล้วมีเบียร์สดนะครับให้ฟรีด้วยนะครับทานฟรีเลยทุกทีมนะครับอย่าช้านะครับตัดสินใจกันด่วนนะตอนนี้รับจำนวนต่างๆเข้ามาหลายทีมนะครับติดต่อเข้ามากันหลายทีมนะฮะอ่าช่วงนี้หมดเวลาการแข่งขันกันในครึ่งแรกนะครับ เรามีเกมสนุกๆมาเล่นแจกของรางวัลกันนะครับจากทางด้านเครื่องดื่มโพคาริสเวทนะครับ อาจจะให้กรรมการในสนามช่วย ผมนิดนึงแล้วกันนะฮะขอตัวแทนออกมาทีมละสองคนครับ ขอตัวแทนทีมละสองคนนะฮะเรามา วัดความแม่นกันดีกว่านะแจกของรางวัลครับนะฮะ กับ Crossbar Challenge นะครับเตะโดนเอาไปเลยครับนะฮะทีมละสองคนครับสนุกสนุกกันครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะวันนี้เรานึกครึ้มๆอยากแจกครับ มาวัดกันดูครับทีมละสองคนนะครับ นะ เอาอะไรครับพี่ แข่งขันครับเดี๋ยวพี่ดูพี่เล่นแข่งกับเราหรือเปล่า อ้าวแล้วพี่พี่มาทำอะไรครับ มีไงในสนามครับสองคนพี่อยากลงไปเล่นเล่นเล่นด้วยก็ได้นะครับทีมละสองคนครับมาเลยฮะ เชิญตัวแทนทีมสองคนนะครับเอาลูกบอลครับมาตั้งที่จุดโทษครับ จุดโทษครับนะฮะแล้วยิงแข่งกันนะชนคานครับใครเตะชนคานนะฮะได้ รับของรางวัลครับจากเครื่องดื่ม โพคาริสเวทนะครับไปนะฮะอ่าผมให้ลองคนละทีก่อนในนี้นะฮะมี น้ำโพคาริสเวทหนึ่งขวดมีปากกาหนึ่งแท่งแล้วก็มีกระเป๋าเก็บความเย็นนะครับมีถุงเก็บความเย็นเอาไว้ใช้ใส่ กระบอกนมกระบอกน้ำไว้ได้นะอ่ะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะฮะ แม่ไม่โดนนะจบเลยนะเอาใช่ป่ะ เอาให้ลองให้ลองให้ลองมีต่อรองนะ กัปตันมีต่อรองครับ โอเคตัดภาพ โอเคครับพร้อมยังฮะผมให้กรรมการตัดสินก่อนว่าใครจะยิงก่อนสับกันนะครับ สับกันนะฮะ เป็นสีเหลืองก่อนนะชนคานนะครับ ต้องดังไปดังๆนะฮะได้ครับนี่เอาของรางวัลไปเลยครับ อ่ะให้วอร์มไหมไม่วอร์มครับเอาจริงเลย เอาจริงเลย ชนคานครับ crossbar challenge ของเราครับบายโพคอนพี่สเวนไม่โดนโหนี่ยิงไปไหนฮะ โอ้โหนี่ไปบอลจะไปโปกแดงอยู่แล้วฮะ สับกันครับสับกันก็เป็นทางพี่สีน้ำเงินบ้างครับ ชนคานครับยิงโดนเอาไปเลยครับ crossbar challenge ของเราฮะ เล็งกันดีๆครับ ความจริงเรามีติดต่อน้องพิตตี้นะเกมต่อไปเราจะเล่นเกมกับพิตตี้แล้วนะครับโอ้โหพี่ผมเอาชนคานแล้วไม่ตามประตู แม่ เกมหน้าเล่นกับน้องพิตตี้นะฮะแข่งกันคมคืนไม่ใช่เด็กอยู่เยอะด้วยเด็กอยู่เยอะด้วย กรรมการบอกกูเล่นเอง อ่ะชนคานครับโอ้โหนี่ลูนี่ชัดๆครับดูจากลูกหุ่นแล้ว มีการแปลไทยง่อยด้วยนะ อ่ะคนสุดท้ายครับไม่ได้ก็เดี๋ยวรางวัลเราไปทดกันไปไว้ในแมตช์หน้านะฮะทีมละสองท่านเท่านั้นหมายเลขแปดครับนี่ผมจำได้แมตช์ที่แล้วพี่โชว์ฟรีคิกสะเดี่ยวแห้วให้ผมดูจำพี่ได้เมื่อสามทีที่แล้วพอมาชนคานลงมาอีกโอ้ย ขอบคุณทั้งสองทีมนะฮะอ่ะครึ่งหลังนะครับอย่าลืมไปเล่นนะใครที่ยิงแฮตทริกได้นะครับสามลูกนะครับมารับรางวัลที่ผมเลยผู้รักษาประตูถ้าไม่เสียประตูไม่ได้เสียประตูหมดแล้ว เสียประตูหมดแล้วอดนะครับ The Man of the Match นะฮะทุกนัดนะครับเรามีของรางวัลมาแจกนะครับและจะเกิดอย่างนี้ทุกๆแมตช์กับ Bowin arena Super League ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นพี่ยังเคืองยังเคือง ยังข้องใจกับผมอยู่ใช่ไหม
ข้องใจ
ดูนะของจริงก็อย่างนี้ไงนะฮะบอกมันจะเป่านกหวีดนะ <laughs> ฝึกไว้ครับฝึกไว้ฮะ เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมหน้าเรามีน้องพิตตี้มาร่วมเล่นด้วยฮะจากโพคาริสเวทนะครับ Healthy Premium Healthy Drink จากประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่าใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น อ่ะเดี๋ยวสนามสองนะเดี๋ยวหมดครึ่งแรกแล้วส่งตัวแทนมาเล่นเกมนะเดี๋ยวครึ่งสนามหนึ่งเราแข่งขันก่อนเลยนะครับ
แล้วสนามสองก็หมดครึ่งแรกเราก็มีเกมแบบนี้ฮะอ่า มีเกมแบบนี้ยิงชนคานได้รางวัลครับ ทีมละสอง